Toyota Corolla Cross ครับ รุ่น Minor Change เปิดปีใหม่มาโมเดลเอาเลย
เอาเลย
เปิดตัวครับ
หลายคนถามด้วยนะ
หลักๆ
ก่อนหน้านี้ว่าเมื่อไหร่จะมาครับ มาแล้ว
ก็พี่คิดว่าเป็นการแบบทำตลาดปีนี้แล้วก็เดี๋ยวปลายปีอาจจะเจอโมเดลใหม่ที่บอกนะ
อ่า
ไม่ปลายปีก็
อีกสัก2 ปีอะ
ปีหน้า
69
ไม่ปลายมอเตอร์โชว์ปีหน้า
เอ้ยปีนี้69แล้วนี่หว่า อ่า
ถ้าคิดจะลากต่อนะจะเพิ่มต่อนะ โอเค ครั้งนี้หลักๆ minor change เพราะว่ามีเรื่องของการปรับภาษีสรรพสามิตมีเรื่องของการปรับราคา
อืม
ปรับรุ่นย่อย ปรับออปชันให้ แล้วก็เป็นปกติครับ เวลามีการปรับราคาสรรพสามิตหรืออะไรบางอย่างนะ จากอดีตที่ผ่านมาเขาก็จะมีการปรับออปชันเพิ่มให้นิดนึง ให้รู้สึกว่าการปรับราคา
จ่ายเพิ่มแล้วต้องได้อะไรเพิ่ม
ต้องก็เลยมีการปรับราคาปรับออปชันเพิ่มให้กับ 3 รุ่นย่อยล่าง รวมกับการเปิดรุ่นท็อปใหม่ครับ ก็เป็นตัว GR Sport นั่นเอง
GR Sport
หลายคนถามหาตัว Corolla Cross GR ตั้งนานแล้วมาแล้ว แต่ว่าก็มี point อยู่นิดนึง คือตัวเวอร์ชันไทยอาจจะดูแบบ
สู้ญี่ปุ่นไม่ได้
ใช่คนไปตอนแรกคิดว่าจะไปดูเห็นตัว GR Corolla Cross ของญี่ปุ่นมาไงแล้วคิดว่าโอ้โหเดี๋ยวเวอร์ชันไทยต้องได้แบบนี้แน่เลยหน้าสวยๆอะไรเงี้ยปรากฏว่าเดี๋ยวเราเอาภาพเทียบไปดูแล้วกันระหว่างเวอร์ชันไทยกับเวอร์ชันญี่ปุ่นมันก็มีความแตกต่าง
อ่า ไม่ แต่เอาจริงนะไม่ใช่ว่าของไม่ไทยไม่สวยนะ
อืม
ของไทยก็สวยนะผมว่ามันก็มีความเป็น
อืม
GR ในตัวดีไซน์นั่นแหละ
อืม
แต่เพียงแค่ญี่ปุ่นมัน GR กว่าเอาพูดกันตรงๆอ่ะ
ดูลงตัวมากกว่าใช่ไหมอย่างเช่นชุดกันชนหน้าที่แบบเป็นตะแกรงหมดเลย
เออ อืม ใช่
ไม่มีแบบตัวเบ้าไฟตัดหมอกชุดไฟที่มันดูเข้มกว่าทั้งหน้าทั้งหลัง
แต่ถามว่าเนี่ยของไทยเขาก็มีดีไซน์ที่เป็นกระจังหน้าแบบตะข่ายรังผึ้ง
อืม
GR เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าดีไซน์มันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหดุจัดขนาดญี่ปุ่นไง
อืมอืม
อืม
อ่ะมาดูกันตอนนี้ไล่ราคาให้ฟังก่อนเลยก็จะมี Corolla Cross ทั้งหมดเปิดตัว3จะมีให้เลือก4รุ่นย่อย
อ่า
จากเดิม3ก็จะเป็น HEV Smart เนี่ยราคาใหม่นะครับเริ่มต้นที่ 989,000 บาท
ต่ำล้านแล้ว
ตัวพรีเมียม 1,094,000 บาท
อืม
แล้วก็พรีเมียม Luxury 1,204,000 บาทครับส่วนตัว GR ก็จะเป็นราคา 1,254,000 บาท
ทุกตัวไม่มีเบนซินล้วนละเป็นไฮบริดหมด
ใช่ไฮบริด 1.8 นะครับเคลมระยะเคลมเรื่องอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร
อืมไม่ธรรมดา
วิ่งจริงๆก็ประมาณนี้แหละ 21 20 สำหรับเครื่อง 1.8 ตัวนี้มาดูตัว GR ก่อนว่า ได้อะไรใหม่บ้างต้องบอกว่าการปรับครั้งนี้มีการจูนเครื่องยนต์ด้วย
โอ้
ให้ผ่านมาตรฐานยูโร 6 ทุกรุ่นตัว GR จะมีการปรับเรื่องกันชนดีไซน์ใหม่นะครับพร้อมโลโก้ GR ตัวกันชนหน้ากันชนท้ายดีไซน์ใหม่นะสีให้ดูดีๆว่าเป็นสีคล้ายแบบกันเมทัลลิกสีแบบเทา
เงินเงินดำดำเทาๆอ่ะมันไม่ได้ดำสนิท
ใช่ วัสดุตกแต่งไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ครับโลโก้ Corolla Cross บริเวณตัวฝาท้ายก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างที่เห็นกันตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตแบบ
อ่า
GR มีการเดินด้ายสีแดงแล้วก็มันเป็นแบบหนังคล้ายๆหนังกลับอะสไตล์ GR ผสมสีดำกับสีแดงโลโก้ปัก
อ่า
GR
เบาะมันมีความ กึ่งกึ่งจะ bucket seat หน่อย
ใช่ปรับไฟฟ้า 8 ทิศ แล้วก็จะมี belt
สีแดง
ใช่ GR Sport พี่ว่าในรุ่น GR แต่ละตัวตั้งแต่
ยาริส
ยาริสโคโรล่าพี่ว่าโคโรล่าครอส
ยาริสเอทีฟ
GR รุ่นที่แบบแค่ตกแต่ง GR นะ ไม่ใช่แบบตัวนะ
ไม่ใช่ตัว GR แท้
เอาจริงๆอ่ะพี่ชอบเรื่องความเป็น belt แดงมากเลยอะเห็นตั้งแต่แบบรู้สึกมันแบบสวยอ่ะ
มันก็ได้ความสปอร์ตเลยแหละผมว่านะสไตล์ GR มันสวยจริง
belt แดงมันสวยจริง แล้วสีมันอ่ะมันไม่แบบมันไม่ใช่แดงแบบแดงแปร่นนะมันเป็นแดงแบบเข้มๆแบบสวยถ้าเห็นของจริงนะดูตัว material ตัวสีเขาทำมาดีมากๆที่จะบอกว่าสวยจริงๆสำหรับตัว belt แดงของเขา
ใช่ใช่ สวย
ภายในนะครับก็จะเป็นการตกแต่งเดินด้ายสีแดง แล้วก็ตกแต่งด้วยสีธีม Dark Silver นะครับ
อืม
พวงมาลัย GR ก็เป็นสีธีม Dark Silver เหมือนกัน
พร้อมโลโก้
ปุ่ม Push Start ก็จะแบบมีปุ่มโลโก้
สกรีน GR Sport
ถูกต้อง แล้วก็ Toyota ไทยมักจะทำอย่างนี้เลย ก็จะมีการปรับ feeling พวงมาลัยเฉพาะ GR กับ
คิดไม่ออกว่าเหมือน M Performance
แล้วก็ช่วงล่างก็จะมีการปรับจูนพิเศษเป็นเวอร์ชัน GR มีการเปลี่ยนโช้คและสปริงโหลดเป็น GR ครับ
อ่า
ก็ส่วนใหญ่จะแข็งขึ้นโรล่าก็จะแบบนี้เลย มีการปรับ feeling พวงมาลัย มีการปรับ feeling ช่วงล่างให้ดู
ให้มันดูกระชับสปอร์ตขึ้น
ใช่แข็งส่วนใหญ่จะจูนให้แข็งขึ้นเป็นไปตามสไตล์ GR ครับ แล้วก็อุปกรณ์เรียกง่ายว่าตัวท็อปของ GR ให้ครบมากก็เป็นไฟข้างหน้า LED projector แล้วก็เป็นแบบ sequential มีการไล่เฉดนะครับ หลังคาก็จะให้เป็น panoramic roof แบบ frameless แล้วก็มีม่านบังแดด ให้กล้อง around view ซึ่งตัวท็อปก็จะมีเซ็นเซอร์มาอีก 8 จุด
อืม
ตัวจอก็จะเป็น 12.3 นิ้ว ถ้าเป็นตัวล่างๆก็จะจอ 7 นิ้วครับ แล้วก็หน้าจอสัมผัสเป็น 10.1 รองรับ Apple Android มี Wireless Charger ให้ ปรับอุณหภูมิให้เป็น2โซน ซ้ายขวาแล้วก็มีด้านหลัง
นี่อย่างเดียวเลยนะถ้าผมจะไม่ชอบอะ จอเนี่ยแหละ
เหรอ
เออผมว่าดีไซน์เขายังติดแบบโบราณไปหน่อยอะ
พี่คิดว่าจอนี่มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วล่ะพอเหมือนแบบประมาณสั่งของเป็นของพิมพ์เขียวคู่กับรุ่นโคโรล่าเลย
เออ
มันเลยปรับอะไรไม่ค่อยได้ให้นึกถึงตอนที่พี่เคยเล่าเรื่องของ CHR บางอันจอ7ตอนนั้นจอ7นิ้วเป็นจอตั้งเนี้ยจนจบโมเดลอ่ะไม่มีการปรับ
อ่า อืมเนี่ยแบบเสียดายอย่างเดียวเลยเออผมแบบ
รอรถ generation ใหม่ครับที่จะเป็นเริ่มมันจะเป็นจอลอยขึ้นมาหรืออะไรก็ว่ากันไปก็รอ
ใช่ต้องรอ
generation ใหม่ไปเลย ติดตามนี่แหละอย่างที่บอกว่า generation นี้กำลังเปลี่ยน
เดี๋ยวก็น่าจะมาแหละอืม
ก็ประมาณนี้มี Safety Sense เต็มสูบสำหรับตัว GR ครับอ่ะนี่ก็จบเรื่องของ GR ไปแล้วมาดูกันดีกว่าว่าตัวล่างคือตัวใหม่นะครับที่ราคา
HEV Smart
989,000 ได้อะไรบ้างหลักๆเลยคันนี้มีระบบ Safety Sense ให้คือแบบปกติแล้ว Safety Sense เขาไม่ได้วางตัวล่าง
อืม
อันนี้มาให้เลย Safety Sense แล้วก็มีเรดาร์ All Speed ให้ก็คือแบบ Control คือง่ายๆตอนหลังๆ
อื ม
Toyota มักจะวาง Safety Sense ให้จนถึงตัวล่างสุดแล้วเมื่อก่อนเขาจะสงวนพวกนี้ไว้ตัวท็อปอยากได้ Safety Sense ไว้ตัวท็อป
เขาอาจจะดึงอันนี้เดี๋ยวนี้ก็คือดึงมา
ใช่
อะไรที่มันควรจะมี
สู้เอาไง
เป็นขั้นพื้นฐาน
สู้สเปคจีน สเปคจีนเนี่ยโหตัวล่างสุดยังได้
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
เพราะนั้นเรื่องของ safety sense ให้มาเถอะแต่ตอนนี้ต้องพูดตรงๆว่าเขายังไม่ได้ให้กล้อง around view นะตัวล่างสุดอ่ะ
อืม
ด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ light guiding อยู่เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำเนี่ยอย่างตัวจอขับขี่ก็จะเหลือแค่7 นิ้ว
7 นิ้ว
เบาะยังให้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางอยู่แล้วก็มีระบบเบรกจอกลางเท่ากันกับตัวท็อปก็คือ 10.1 รองรับ Apple Android เหมือนกันครับ
อืม
เชื่อมต่อT-Connect ได้ถุงลม7จุดแล้วก็เปลี่ยนจากกล้อง around view ที่บอกจะเป็นแค่กล้องถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะเนาะแล้วก็มีเรื่องของระบบ Blind Spot เตือนถอยหลังให้แทนนะครับ
ไม่แย่นะ
ก็ถ้าเราไปดูใน detail รายละเอียดเมื่อกี้พี่ลองสำรวจจริงๆเลยในตัวล่างสุดที่ตัดออกไปดูน่าจะมีผลเยอะอย่างเช่นกระจกหน้าจากที่ปกติแล้วตัวคนละเขาจะได้เป็น
เป็น acoustic glass
แบบลดเสียงรบกวนก็จะให้เป็นกระจกธรรมดาแทนพวก rack หลังคาราวหลังคาไม่มี
อืม
ตัวล่างสุดเลยเนี่ยเบาะคนขับไม่มีเบาะไฟฟ้านะครับ
อืมปรับมือ
ปรับมือระบบ wireless charge ไม่มีแล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้าไม่มีเป็นแบบเปิดปิดธรรมดาไฟ ambient
อืม ไม่มี ambient light
ใช่ก็จะตัดออกไปซึ่งประมาณนี้แหละพี่ดูแล้วหลักๆแค่นี้เลยนอกนั้นก็ครบ
ส่วนใหญ่เหมือนตัดพวกอำนวยความสะดวกสบายให้มากกว่าเนาะ
ใช่หลังๆก็คิดว่าสเปคซูโรจีน
อืม
ตัดอะไรที่ดูไม่ค่อยจำเป็นทำราคารถให้ถูกลงเพื่อสู้แบบโหรถจีนมาวันนี้ 800,000 700,000 เนาะ
ใช่ เพราะว่าเหมือนบางค่ายเขาก็จะมีแบบว่า
ประมาณนี้ อืม
สไตล์ว่าตัวล่างเขาจะตัดเรื่อง
อืม
ความพรีเมียมของวัสดุแต่
อืม
option มา
อืม
บางค่ายก็จะตัดเรื่องความสะดวกสบายแต่ว่าความพรีเมียมวัสดุยังอยู่หรือบางค่ายก็อาจจะไปลดพวกระบบช่วยการขับอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะมีมูลค่าสูงก็คือเรื่องล้อ จากล้อ18เหลือล้อ17
เหลือ117
ในตัวร่างแต่ว่าล้อ17ก็จะทำให้เชื่อไหมว่าอัตราการวิ่งที่
มันก็จะประหยัดขึ้น
ใช่ที่แบบยิ่งวิ่งปกติตัวเขาให้ล้อ18กัน ตอนนี้น่าจะประหยัดกว่าตัวอื่นเพิ่มขึ้นได้อีก1กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณเลยแหละกับล้อ 17
ใกล้เคียงเคมมากขึ้น
ใช่ใช่น่าจะประมาณแต่ก็วางเคลมเท่าเดิมเหมือนกันหมดอ่ะโดยประมาณนี้นี่ก็คือเป็นการ minor change แบบเรียกว่าปรับออปชั่นเพิ่มรุ่นย่อยท็อปใหม่แล้วก็
<laughs> รุ่นย่อยล่าง
รุ่นย่อยล่างที่มีการปรับราคาทุก line up ตามสรรพสามิตใหม่นะครับ
อาจจะเป็นการปรับครั้งสุดท้ายของโมเดลนี้แล้วพี่ว่างั้นไหม
คิดว่าตามนั้นเลยนี่จะเป็นการ minor change ครั้งสุดท้ายที่มีพร้อม GR แล้วก็แอบผิดหวังเล็กๆอย่างที่เราบอกว่าหน้าญี่ปุ่นสวยดีเนาะก็ได้หน้าญี่ปุ่นมาแต่
อืมเนาะ <laughs> โอ้โหเฟี้ยวเลยอ่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าตอนที่เขาเปิดตัว Big Minor Change ครั้งนี้เขาก็ยังพูดเลยว่าอันนี้เป็นหน้าใหม่หน้าครั้งแรกของโลกที่ไทยเพราะนั้นก็ไม่แปลกที่
อืม
GR ก็จะเป็นหน้าใหม่ครั้งแรกของโลกเหมือนกันที่ไม่เหมือนใครเหมือนกัน
อืม
ประมาณนี้ครับ
โอเคครับสวยไม่สวยมาคุยกันได้เนาะ